ก็คือทั้ง5นะฮะใบกิ่งก้าน
ใบกิ่งก้านดอก
รากดอกก็คือใช้ทั้งหมดนั่นจะกลายเป็นยาเสพติด
ใช่
ทีนี้กลับมาอีกสังเกตไหมฮะ ส่วนใหญ่ จะเป็นยาผง แต่ถ้าจะ develop เอาเบื้องต้นก่อนแล้วกันบางตำรับท่านสังเกตไหมว่า ที่มาของตำรับจากไหน ยาพวกนี้มีอายุเกิน100 ปีไหมฮะ บางตำรับ300กว่าปี สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชมีอยู่ตำรับหนึ่งที่มีขิงที่มี โสม นั่นคือสินแสจีนปรุงให้ก็เท่ากับ300กว่าปีแล้ว ทีนี้ตั้งคำถามว่า300กว่าปีเนี่ยยาเก่าตั้ง300กว่าปีเนี่ยใช้กับคนยุคปัจจุบันได้ไหม เพราะว่ายีนและ DNA ของร่างกายมันเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย
เปลี่ยนไปตามสมัย
ถูกไหมครับ
เปลี่ยนไปตาม
ยาที่ยุคเมื่อ300กว่าปีใช้กับคนในยุคนั้นได้อยู่แล้ว แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยในเมื่อ300กว่าปีเนี่ยยังไม่มีถุงพลาสติกยังไม่มี KFC ยังไม่มีสารที่กระตุ้นก่อมะเร็งยังไม่มีสารที่จะทำให้ตัว DNA หรือยีนในร่างกายของมนุษย์เปลี่ยนแปลง ถูกไหมครับ
ใช่
แล้วยา300กว่าปีจะมาแอพพลายใช้กับ ปัจจุบันได้ไหม นั่นคือคำถาม แต่ถ้าศึกษาลึกๆที่บอกไปแล้วฮะยาจะมีอยู่ การแพทย์แผนไทยก็คือองค์ประกอบของธาตุทั้งสี่ ดินน้ำลมไฟ ถ้ามาแยกแยะการวิเคราะห์ว่า อย่างที่ผมบอกตั้งคำถามว่าเฮ้ยยาเนี่ยมันเป็นร้อยๆปีแล้วมันใช้กับยุคปัจจุบันได้ไหม ถ้าเกิดจากธาตุดิน ได้ไหม ยีนและ DNA มันเปลี่ยนคือธาตุดิน ถูกไหมครับ